สบายดีทุกคนมื้อนี้ทีมงานของเฮาพากันมาเลาะบุญอยู่ที่เมืองพีนบ้านเชท่ามวก อันนี้ครั้งแรก ครั้งแรกบ่ ครั้งแรกครับ ครั้งแรก ส่วนหลายน่ะจะเป็นบอลสัตว์บักปุ้ง ขาดบ่ได้เลยคือ ซุ่มสัตว์บักปุ้ง เด็กน้อยมักหลายการสัตว์บักปุ้งนี่ทุกคนนี่แล้วก็จะมี การเห็ดไฮโล การลงกันกุ้งไก่ ตัวนี้ก็จะเป็น ลงกุ้งไก่ เดี๋ยวโดโดจะพาทุกคนไปเบิ่ง สัตว์บักบุ้ง สัตว์บักบุ้งในขาดบ่ได้เลยงานบุญส่งเรือเนี่ย รู้สึกว่า บุญช่วงเฮืออยู่เขตนอกของแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวเฮานี่ม่วนแฮงทุกคน เด็กน้อย เด็กน้อยวัยรุ่นมาหลิ้นหลายแฮง เด็กน้อยมักแฮง อันนี้ก็จะเป็นยิงปืน คันยิงปืนตกแล้วจึงได้ น้ำ ไปกินคันยิงบ่ตกแล้วก็เสียเงิน มื้อนี้โดโดมาเปิดบูธเบียร์อยู่ที่เมืองพีนบ้านเซตะม่วงเนาะทุกคน โดโดก็เลยมีโอกาสมาถ่ายวิวมาถ่ายความม่วนซื่นให้กับพี่กับน้อง เฮาเบิ่งเนาะว่ามันเป็นอะไรบุญส่งเฮืออยู่ลาว อยู่บ้านเซตะม่วงนี่จะเป็นเขตซานเมืองจะเป็นเขตนอกออกมาแล้วเนาะทุกคน โดโดเคยมาครั้งแรกคือกันแต่ว่ารู้สึกว่ามันตื่นเต้นมันม่วนดี ตัวนี้มันยิงปืนคันยิงตกแหละได้มันได้น้ำ ดอนใส่ตาโดโดเลย สบายดีลูกเส้นยืนกิน ขายดีป่ะ ฮะ มาเปิดขายเบียร์ไส้งอน หากันมามือเดียว มามือแรก ลูกซีนยืนกินห่านแซบในสวรรณเขต พี่น้องได้ที่เข้ามาเนาะก็อย่าลืมฝากพี่น้องเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามโดโด้หน่อยเด้อ เว้าแท้เลยพี่น้อง บุญเขตนอก เขตชานเมืองออกมานี่ มันเว้าเรื่องความม่วนนี่ มันม่วนกว่าอยู่ในเมืองอีก เดี๋ยวมื้ออื่นโดโด้ก็สิถ่ายทุกคนมาเบิ่งอีกเนาะ เพราะโดโด้อยู่นี่ 5 มื้อเลย โดโด้สิถ่ายทุกคนเบิ่งตอนเที่ยงตอนเช้าพร้อม บรรยากาศบุญช่วงเฮือมันเป็นแนวใดเนาะ โดโด้ก็สิพาทุกคนไปเบิ่ง อันนี้ก็เป็นฮ้านขายเสื้อผ้า เลโตหนึ่ง 15,000 กีบ 15,000 กีบอยู่ เป็นเงินไทยเท่าใดวะ เดี๋ยวโดโด้สิไล่ให้เบิ่ง โต 15,000 15,000 หาร 6 โตหนึ่ง 22 บาท โตหนึ่ง 22 บาททุกคน โตหนึ่ง 22 บาท โตหนึ่ง 22 บาททุกคน โตหนึ่ง 22 บาท นี่ เป็นเสื้อแพรหมื่น แพร เสื้อกีฬา คือโดโด้เว้าแหละ โดโด้รู้สึกว่ามาหลิ้นบุญอยู่เขตนอกนี่รู้สึกว่ามันม่วน เพราะว่าจักสิว่าแนวใด โดโด้ก็อธิบายบ่ถูก แต่รู้สึกว่ามันม่วน โดโด้บ่ได้มาแนวนี้มาหลายปี บ่แม่นมาหลายปี เกือบว่าเป็นครั้งแรกที่โดโด้มาบุญช่วงเฮือแบบนี้เด้ มาบุญเขตนอกแบบนี้ โดโด้จะอยู่มื้อนี้ประมาณ 3 หา 4 มื้อ แล้วโดโด้ก็จะถ่ายทุกคนเบิ่ง